สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยหนุ่ม คนสุดหล่อของผม
ครับ
มอเตอร์เวย์สุดหล่อเนี่ยฮะ
ครับผม
มอเตอร์เวย์สุดหล่อของผม
ครับ
มาพอดีพี่จอนนี่จะมีเรื่องคุยด้วย
อ๋อได้ได้ได้ครับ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 ครับ
พอดีพี่จอนนี่อยู่ในครัว
อ๋อครับ
อยากเจอพี่จอนนี่อยากเจอพอดี จะเดินเข้าไปในครัวเพื่อไปหาพี่จอนนี่นะครับว่า สอบถาม ยังไงมันเป็นยังไง เมื่อวานเขาก็มา ลุยผมอยู่ อ้าว โอเคเดี๋ยวพาไปหาพี่จอนนี่ก่อน
สวัสดีครับ
พี่จอนนี่อ้าวสวัสดีครับ
มานี่เลยมาคุยกัน
ครับครับ
มาเดินย่ำเลยเนี่ยมาหอดโดน
มาผมไปมาแต่โรงพยาบาลครับไอ้
มาผมผ่านไปดิ
ผมไปเผาพ่อครับมื้อนี้มาแต่พ่อสิได้ออกจากโรงพยาบาลครับมื้อนี้ มันมาอีกมือคือมืออื่นมาจากครับสิได้ออกครับออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นอยู่บ้านครับ
มึงถอดแว่นตาดิ
ครับ
กูก็อยากสัมผัสมึงไงเด้อ
ครับครับได้ครับไอ้ วันนี้ไปเฝ้าพ่อเบิดมือครับกำลังเขามาหาไอ้เห็นอยู่หันแหละครับ ไอ้ไม่เรื่องยังถามได้เลยครับ
เอาว่าความจริง
ครับครับ
เอามึงว่าความจริงแต่มึงเขามาหาหลานกูเนี่ยมามั่วอยู่แถวนี้เนี่ยมาเล่นกับอีหมวยเนี่ยให้มึงว่าความจริง
ครับไอ้
บอกความจริงว่ามึงเห็นยังไง
ครับ
เอามึงเห็นยัง มึงเห็นยังบ่ดี
กะบ่มีครับบ่มีครับ
เอาดีๆเอาดีๆ
ครับ ผมมีตั้งแต่ส่งเสริมไอ้จนนี่ให้ ร้านขายมีลูกค้าเข้ามาหลายๆครับ
บอมึงมาเห็นยังผิดกฎอยู่ร้านกู เกี่ยวกับอีหมวย
บ่มีครับบ่มีครับไอ้ สาบานไอ้สาบาน
เอาดีๆ
ครับ
บอกความจริงยังเป็นไอ้น้องกันได้ คันมึง
เอา
มึงตัวกูนี่กูบ่เป็นกูบ่
คันคันที่เอาอีหลี
เออเอา
ไอ้โทรศัพท์ผมอยู่ในหมวย ไอ้
โอ้ยกูใส่
เอาโหลดครับเอาโหลดครับไอ้ผมยอมรับผิดครับตัวนี้เพราะว่าหมวยมันยึดโทรศัพท์ผมครับไม่ใช่จังไดล่ะครับไอ้
มึงคือบ่บอกกูฟัง
ผมก็บ่กล้าเว้าให้ไอ้ฟังแล้วครับ
มึงคือสันดานมึงคือเป็นแนวนี้
ครับครับตัวนี้ผมขอโทษอีหลีครับไอ้
นั่นตัว
ครับครับ
กูว่า
ตัวนี้ผมผิดอีหลีครับตัวนี้ครับ
คือบ่บอกความจริงแต่ที่แรก
ครับ
เออมึงคือบ่บอกตั้งแต่ที่แรก
กันบอกไอ้ก็สิ ตีผมที่บัดนี้ กระโทษครับผมอยู่น้ำมันดีครับเดี๋ยวนี้
มึง
แล้วแต่ไอ้จะคืดเด้อขนาดครับ
เออเอากูขึ้นละกัน
ครับ
องค์กรกูเด็กหน่อยมึงเกิดเมื่อวานมันยังจักควมมึงดันมาจักควมมึงเป็นไผกับบรูเขามาวุ่นวาย
ครับครับ ครับ
เออมาทำทามักอีหมวยทั้งคาจีอีหมวยเราเอามึงคือเดี๋ยวเอามือถือมันใส่
มันมาเอาผมถ่ายรูปมันแล้วมันอยากเอารูปมันไปลงไปเรื่อยๆครับไอ้ มันว่าเอาโทรศัพท์มาให้หนูนี่ไอ้จะเอารูปลงไปลงไปเรื่อยๆมืออื่นเช้าหนูเขาไม่เอามันไปเลยมือเช้ามันก็ไปเลยผมว่าสิมาเอาโทรศัพท์ครับ
มึงตอแหล
เดี๋ยวแต่ไอ้สิคือเด้อตัวนี้ผมว่าความจริงครับว่าความจริงครับ
โอเคว่าเป็นหยัง
ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายครับไอ้
ก็มึงพูดได้ว่าความจริงตอนนี้
ครับครับตัวนี้ก็ขอโทษครับครับครับขอโทษครับ
ลุกขึ้นมึงไม่ต้องมาไหว้กู
แต่ผมนับถือไอ้คือพอครับ
บ่ได้เรื่อง
เป็นพอผมผู้หนึงนั่นล่ะ
จักเป็นไผมาได้ใส่
ไปเรียนบ้านผมในที่น่ะจังมือครับ
กูบ่ไป
ไป
มึงลวงกูบ่
ไปเห็นบ้านอยู่ผมเลยนะ
บอกไปทั่วที่มึงว่าคนบ้านมึงเขาโทรมาหากูเขาว่ามึงบ่พอบ่เต็มเขาว่า
กะนิดหน่อยครับ แต่ผมก็พยายามปรับตัวที่อ้ายแนะนำครับ
กูบอกเลยตัวสุดท้ายแล้วก็คืออีหมวยกูว่าแล้ว คือกฎเนี่ยตั้งแต่อีหมวยมานี่ทางร้านพนักงานเขาไม่ให้มันวุ่นวายเกี่ยวกับโทรศัพท์มันอยู่กระบวนการที่กูกำลังปรับตัวมัน
ตัวนี้ผมบ่ฮู้ผมขอโทษหลายๆนะครับ
กับมึงมามั่วไอ้กับกูเข้าใจว่ามึงเป็นแขกกูไงกูก็เลยให้เกียรติมึง
ครับ
สุดท้ายกูเบิ่งแล้วมึงเป็นแขกว่ามึงมามั่วเห็นกูก็เลย ดีละกูได้ถ่ายคลิปมึงเป็นหลักฐานไว้ยังไงหน่อยเป็นหยังกูจังสิได้นำมึงถือ
ครับ ครับอ้าย
มึงเฮ็ดบ่ดีต่อสังคมกูสินำมึงถือ
ครับครับ
สุดท้ายก็คือมอเตอร์เวย์ครับรับปากแล้ว
ครับอ้าย
เอามือถือให้อีหมวยใส่แต่อีหมวยติดต่อกับ
ไอ้ผมสินำกลับคืนได้บ่นี่
ไปมึงไปนำไป กูให้มึงค่ารถมึงเอาหรือว่ามึงมีเงินอยู่เนาะ
บ่มีครับ
ไปมึงนำไปศรีธาตุมึงไปศรีธาตุเลย
อ้ายครับ ไอ้บัญชีผมน่ะ ATM ผมถืกล็อกผมต้องไปธนาคารก่อนครับ
ตอนนี้โทรศัพท์มึงอยู่ไสตอนนี้
อยู่ในหมวยครับ
มึงนำไปอำเภอศรีธาตุ
ATM ผม
นำไปศรีธาตุเลย
อำเภอศรีธาตุบ่ครับ ได้ครับอ้าย
ไปมื้อเลย
มื้ออื่นเลยครับ มื้อแลงได้บ่ครับอ้าย
ไปมื้อแลงเลย
ผมอยากไปมื้อแลงผมอยากไปเอาโทรศัพท์ผมมื้อแลงนี่ครับ ว่าผมจำเป็นต้องถ่ายคลิปผมนะครับอ้าย ครับครับครับ
ถ้าติดตามข่าวว่าที่นี่สิให้มันนำไปหาอีหมวยถึงอำเภอศรีธาตุมึงไปรถหยัง
ครับ ผมสิไปรถทัวร์ครับ
ไปรถทัวร์
ไปรถไฟก็ได้ครับอ้ายขึ้นรถไฟไปมื้อแลงเลย
มึงบ่รู้เรื่องรู้ราว
ครับ
กูกำลังอยู่ในกฎกติกาขององค์กรกูกูต้องการให้คนผู้หนึ่งเขาขาดการติดต่อ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเด็กน้อยกูฟังความกูเบิดพนักงานอยู่นี่หา60 70 คน
ครับ
เขาฟังความเบิดกูยังงงว่าผู้ใดเป็นคนเอามือถือให้อีหมวยใส่มึงเอาง่ายๆจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
มึงกะจักกูสิว่าแน่เลยเนาะจริงๆมึงกับบ่น่าจะมาวุ่นวายยุ่งวุ่นวายขนาดนี้
แต่ว่าคันพ่อผมออกโรงพยาบาลผมก็บ่ค่อยได้มาบ่ได้มาแล้วครับอ้ายเพราะว่าผมต้องมื้อนี้ผมก็ไปเฝ้าพ่อ
ไปศรีธาตุไปนำเอาโทรศัพท์
ครับครับอ้ายครับ
มึงไปเอาโทรศัพท์เด้อ
ครับอ้ายขอบคุณหลายๆนะครับอ้ายเด้อ
ตกลงเรื่องมึงกับอีหมวยนี่ซ้ำฮอดไสจังไดล่ะ
กะมื้อนั้นผมโทรหาไอ้หมวยอยู่มันหลับมันก็บ่ปิดเครื่องเลยอ้ายแสดงว่า
มันได้คุยกับมึงอยู่บ่
มันบ่กล้าคุยกับผมครับ มันเปิดเครื่องอยู่แต่โทรติดอยู่ครับ แต่ว่าหากบ่มีไผรับแสดงว่าโทรศัพท์นี่มันบ่ทันได้เอาซิมออกครับมาจากเครื่องครับว่าผมเครื่องมีสองซิมครับอยู่ในหันผมใส่สองซิมครับอ้ายมื้อแลงมันไปมื้อแลงเลยนะครับอ้ายใจห่อนแห้งครับ
ไปแต่โทรมารายงานหน่อยเด้อ
โทรมาเบอร์ไผล่ะครับอ้าย
เดี๋ยวกูจะเขียนเบอร์ให้โทรมาเบอร์กูนี่แหละ
ครับครับอ้าย
นะเดี๋ยวโทรมาเบอร์กู
ครับครับ
นะโทรมาบอกสู่ฟังหน่อย
ครับ
นะเอาเป็นว่ามึงมีมึงกะ หลักๆก็คือ คันมองถึงภาพก็คือ องค์กรเขามีระเบียบและกฎกติกาอยู่
ครับครับอ้าย
กูเข้าใจว่าที่แรกมึงเป็นลูกค้ากูก็ให้เกียรติมึง
ครับครับ
หลังๆมากูรู้สึกว่ามึงลวงเขาลวงเขาจนกูเดว่าเดเอิญมามึงถ่ายคลิปมึงจีบว่าอีหมวยตั้งแต่มือนั้น
ครับ
หลังมากูก็บัดสุดท้ายแล้วกูก็ว่าเอา ปัญหานี่เกิดขึ้นคือการกูก็ผิดนำล่ะที่อีหมวยมันได้ใส่โทรศัพท์
ครับ
เพราะว่าคันระเบียบคันวิธีการของกูกูก็บ่อยากให้มันใส่โทรศัพท์สุดท้ายกับคนที่ใส่โทรศัพท์
มันก็เป็นผลดีเนาะแต่ว่าใส่โทรศัพท์ก็เป็นผลดีมันก็
สุดท้ายเป็นมึงซ้ำ
เอาครับผมก็ยอมรับผิดครับอ้ายยอมรับผิดแต่ผู้เดียวครับเอา
บ่ผิดดอกเอามึงบ่ผิดดอกกูให้อภัย
ครับครับครับ ครับขอบคุณหลายๆครับอ้าย
มึงบ่ผิดดอก มึงบ่ผิดดอกแต่มึงอาจจะ ลวงเอาง่ายๆคนบ้านภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าลวง
ครับผมกำลังปรับตัวอยู่ครับอ้ายพยายามนิ่งๆนิ่งขึ้นให้ได้เลยครับ
ลวง มัน มึงหูจักหูมันซ้ำใดมึงถึงเอามือถือให้มันใส่อ่ะเขาเอาไปแล้วมันยังบ่มาบอกกูคันมึงว่าย่านมันมึงก็มาบอกไอ้จอนนี่ครับมันเอามือถือผมไปผมจะเอามือถือไปใส่ครับไอ้จอนนี่เอาให้ผมคืนนะครับคือบ่มาบอกกูอ่ะสุดท้ายมึงให้มันใส่เป็นอาทิตย์
ตามที่อ้าย ครับ ครับ
นั่น
ผิดครับผมก็ผิดครับยอมรับผิดครับ
คนบ้านไหนคนบ้านไหนมึงคนบ้านไหน
ผม บ้านหนองหินครับตำบลโนนกลางครับ
เสียซื้อคนบ้านนี่เบิร์ดมึงก็ได้
อำเภอสำโรงครับจังหวัดอุบลครับ
พี่น้องครับกะสรุปแล้ว หนึ่งในตัวปัญหา
ผมครับเป็นคนผิดครับผมเป็นคนผิดครับ
ร่วมกัน กูกับตัวปัญหากันกูกับตัวปัญหามึงกับ
ผมก็เป็นคนผิดครับผมไอ้เจ้านี่บ่ผิดครับผมผิดคนเดียวครับผมยอมรับผิดผู้เดียวครับ
กูกับ บอกกูผิดคือกันกูกับผิดเพราะว่า กูกับผิดคือกันกูปกครองคนของกูบอดี
ผมบ่ให้อ้ายผิดครับผมให้อ้ายผิดครับผมยอมรับผู้เดียวครับ
แต่กูก็เข้าใจว่า
ครับผมยอมรับผู้เดียวครับ ผมฮักอ้ายผมฮักอ้ายผมนับถือผมเคารพอ้ายผมครับ
กูกับผิดน้ำแหละเพราะกูปล่อยมึงเข้ามาวุ่นวายเกินไป
ครับครับ ครับถ้าพอผมออกจากโรงพยาบาลผมก็เดือนหนึ่งสิมาทีหนึ่งบ่จักคือครับบัดนี้
จริงๆอ่ะผมไม่รู้หรอกครับว่าเขามาเวลาไหนเพราะผมก็ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาที่นี่บ่อย
ครับ
เข้ามาบางมือกับพ่อบางมือกับบริพ่อ จนว่าวันหนึ่งเห็นลูกน้องว่าตั้งแต่หมวยเข้ามาเป็นพนักงานต้อนรับไอ้นี่ก็เริ่มโผล่เข้ามา ผมก็เห็นเข้ามานั่งสั่งโค้กสั่งข้าวทานเข้าใจว่าเป็นลูกค้า
ครับ
หลังๆก็เริ่มบอกว่าชอบน้องหมวยจะขายหน้ามาซื้อก็เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาฟังนะครับหลังจากนั้นก็ เรื่องเล่าว่าเพิ่นห้ามเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักอีหลีนะครับ
มักอีหลีครับเรื่องมักอีหลีครับอ้าย
มักอีหลีก็เลย
ครับ
ในสุดท้ายก็เอามือถือให้มันใส่
ถึงอดีตมวยสิเป็นจังได๋ก็สร้างผมอยู่กับปัจจุบันครับอ้ายอยู่กับปัจจุบันดีกว่าครับอดีตจังได๋ก็สร้างมันเฮาทำปัจจุบันดีกับอนาคตมันก็ต้องดีครับ ครับ
เอาเป็นว่าเอาโตกับบ่ผิดดอกไอ้กับไอ้ผิดเองไอ้ผิดเองไอ้บ่ว่าโตเด้
ครับครับขอบคุณครับอ้ายครับครับขอบคุณครับ ครับครับครับ
อต่อจากนี้ไปโตก็จะลวง
ครับครับผมจะทำให้ได้คืออ้ายบอกครับ
นะ อย่าลวงอย่าลวงอย่าลวง
ครับ ตอนนี้สิเห็นผมมอเตอร์เวย์คนใหม่ที่นิ่ง
จริงๆแล้วมือถือเจ้าของมันเป็นเอาไว้ในใช้การธุระติดต่อสื่อสารส่วนตัวเขาคนอื่นเอาไปควรที่จะเอาคืนมาถ้าเอาคืนมาไม่ได้ก็มาแจ้งผู้ปกครองของเขาให้เขารับทราบ
ครับครับครับ ครับ
เพื่อให้เขาได้ดำเนินการเอากลับมาคืนเจ้าของให้เข้าใจไหมแต่ในลักษณะนี้สุดท้ายเพิ่งมารับสารภาพวันนี้
ครับ
ไปศรีธาตุแล้วโทรมารายงานอ้ายนำ
ครับ
ไปอีหลีเด้อ
ไปอีหลีครับ บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่
ไปละรายงานมานำ
ครับ
ไปนำหาให้
เอาเบอร์โทรไปผมเนี่ย โทร
เออ เดี๋ยวจด โทรมารายงานตลอด
เอาเบอร์โทรไปเลยก็ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้ พี่น้องครับ กับบ่โทษเขาหรอกครับ กับเป็นว่าผมโทษตัวผมเอง ที่ผมปกครองคนของผมบ่ดีนะครับ ปล่อยให้มีคนภายนอกเข้ามายุ่งวุ่นวายยุ่งเกี่ยว สุดท้ายเขาก็หมอนี่ก็ส่งกะเหลี่ยมสิสู้ไอ้หมวยบ่ได้
บ่สู้ได้
สู้เหลี่ยมไอ้หมวยบ่ได้ ไอ้หมวยก็เลยได้มือถือไปในการติดต่อ เอามือถือผู้บ่าวใหม่ไปติดต่อผู้บ่าวเก่า แล้วผู้บ่าวเก่ามาเอาโตหนีไปซ้ำ มึงนี่
ครับ
เอา ลาไปก่อนครับ ทุกท่านร่ำรวยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ